มาถึงคิวสาวน้อยเสียงหวานคนเก่ง ที่วันนี้ตั้งใจมาเอาสามผ่านจากคณะกรรมการเลยจ้า ผลงานจะเข้าตาหรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกัน
คนสวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบบัวค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.1 ค่ะ
ป.1 เรียนเก่งไหม
เก่งค่ะ
เก่ง เก่งวิชาอะไรลูก
เก่งทุกวิชาค่ะ
โอ้โห1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
2ค่ะ
2 บวก 2
4
3 บวก 3
6
โอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้วะ แล้วทำไมใบบัวชอบร้องเพลงลูกทุ่งอะลูก
สนุกค่ะ
อ๋อคิดถึงสนุกนะลูกนะ ที่บ้านทำงานอะไรคะ
เป็นอู่ซ่อมรถค่ะ
อู่ซ่อมรถชื่ออู่อะไรลูก
ห้างกิมค่ะ
ลูกค้าเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะไหมแล้วคุณพ่อนี่เป็นนายช่างใหญ่เลยเหรอลูก
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าในรายการไมค์ทองคำเนี่ยคณะกรรมการมีใครบ้างชื่ออะไรบ้างรู้ไหมลูก
รู้ค่ะ
อ่ะ3 คนเนี่ยกรรมการไมค์ทองคำเด็กชื่ออะไรบ้างลูก
ครูเงาะ พี่หอย พี่โกติ ครูเงาะ พี่หอย พี่โกติ
ครับผม อันโนอันนั้นมันซุปเปอร์เทนลูก เล่นมุกหรือจริงๆ <laughs> แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไร
รอสายคนโสดค่ะ
รอสายคนโสดนะลูกนะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม หนูไอ้นั่นมันซุปเปอร์เทนนะลูก3 คนที่หนู ดนตรีมาเลยครับ
ตัวนิดเดียวนะ
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธ แค่ให้รู้ว่ายังโสด จึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน อ้อมแค่นี้คนเราขอบายบาย ขออภัย เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนนี้แฟนต้องขอโทษที ถ้า หากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งเข้าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร มา
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ใบบัวรู้ไหมลูกหนูเป็นเด็กที่น่ารักมาก
ค่ะ
เวลาพูดจามันสนุกสนานกระทั่งที่จะจำชื่อกรรมการไม่ได้ลุงโน้ตยังเมตตาหนูเลยนะ แล้วหนูเก่งมากเสียงใสกิ้งเลย
<laughs>
เวลาดนตรีขึ้นมาหนูเต้นก็สวยมาก แต่ถ้าเวลาร้องถ้าเต้นให้น้อยนะหนูจะร้องเพลงเพราะมากกว่านี้เลยวันนี้ก็ถูกใจลุงโน้ตแล้วสุดยอดมากลูก
ขอบคุณค่ะ
ใบบัวเป็นเด็กฉลาดนะลูกนะ ดูดีไปหมดเลย ขนาดร้องเพลงก็เหมือนกันลูกน่ารักและท่าเต้นก็น่ารักด้วยนะลูกนะ ก็ฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆถ้าหนูชอบเสียงเพลงนะลูกวันนี้ก็ทำดีแล้วจ้าลูก
ค่ะ
ค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องใบบัว เป็นเด็กฉลาดมากลูก แล้วก็กล้าแสดงออกแต่งตัวสวยด้วยวันนี้เขาเต้นเก่งมากน่ารักมาก แต่การร้องนี่ยังอยากให้ไปฝึกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
ค่ะ
ทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้เนาะ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เหมือนเด็กญี่ปุ่นนะเหมือนเด็กญี่ปุ่นในการ์ตูน
น่ารักตัวเล็กลีลาการเต้นก็ไม่ธรรมดาแถมยังมุกเยอะแบบเนี้ยไม่แปลกใจเลยที่จะได้ใจจากคณะกรรมการไปเต็มๆมาต่อกันที่น้อง MJ วันนี้ต้องบอกว่ายกกำลังใจมาทั้งครอบครัวต้องผ่านฉลุยแน่นอนที่สำคัญแอบกระซิบเลยว่าคุณพ่อสอนร้องเพลงมาอย่างดีไปชมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ MJ ค่ะ อายุ 9 ปี
ชื่อ MJ ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ถ้า MK นี่หิวสุกี้เลยนะลูกนะ
<laughs>
ทำไมชื่อ MJ อะลูกแปลว่าอะไรคะ
เพราะว่าพ่อชื่อมาโนชแม่ชื่อจิรนันท์ค่ะ
อ๋อมาโนดก็คือตัว M ชีร
โอ้
ค่ะ
นันท์ก็คือตัว
ตัวเจ
J
ค่ะ
อ๋อเลยเป็น MJ
ค่ะ
โอ้โหเท่ดี
แล้วถ้าเป็นป๋าล่ะ ชื่อย่อ
N
พ่อชื่อ
ผมชื่อบำเรอพ่อผมชื่อบำรุง
อ๋อ
แม่ผมชื่อสุรินทร์
อ๋อก็ B B S
BBS
โอ้พี่ B S
เย
โอ้โห้ แป๊บเดียวจะเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะฮะ
<laughs>
ทำอาชีพอะไรลูกที่บ้าน
ทำอาชีพขายของชำค่ะ
ขายของชำขายอะไรบ้างลูก
ขายรสนัว ปลาร้ากะทิแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็ของดองค่ะ
โอ้โห
ขายทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ขายดีไหมลูกขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ลูกค้าเยอะไหม แล้วทำไมหนูต้องชอบร้องเพลงด้วยเป็นแม่ค้า ร้านชำแล้วของขายดีทำไมต้องชอบร้องเพลงด้วย
เพราะว่าปู่กับพ่อหนูชอบร้องเพลงหนูก็เลยชอบตามค่ะ ที่หนูมาประกวดเพราะว่า พ่อกับแม่ทางครอบครัวหนูอะค่ะ ชอบดูรายการนี้ แล้วก็อยากให้หนูมาประกวดค่ะ คนที่สอนหนูร้องเพลงตอนนี้ก็คือคุณครูและคุณพ่อค่ะ หนูฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่7 ขวบตอนนี้ก็2 ปีแล้วค่ะ หนูชอบร้องเพลงของแม่ผึ้งเพราะ ร้องง่ายแล้วก็ดนตรีเพราะค่ะ วันนี้หนูมาประกวดเวทีใหญ่ครั้งแรกค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ MJ ค่ะ
อ๋อคุณปู่ร้องให้ฟังคุณพ่อก็ร้องเราก็เลยชอบด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอาวันนี้ร้องเพลงอะไรคะ
พี่ไปดูหนูไปด้วยค่ะ
เชิญเลยลูก
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไปเมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุด นี้กราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย ใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุมเดินแถวแถวสวนลุมและให้ไอ้หนุ่มงงงวยพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวย อยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวย
เสียงหนูน่ารักดีงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแล้วมันก็เหมาะกับหน้าตาหนูด้วยอ่ะแล้วก็จังหวะส่วนของมันล่ะ พี่ไปดูหนูไปด้วยมันต้องคึกคึกเพียงแต่มันหงอยไปนิดเท่านั้นเอง เก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
น้อง MJ น่ารักนะลูกนะ คนก็น่ารักดูสดใสสมวัยมากหรอก นะแล้วเสียงร้องก็น่ารัก มันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยลูก แต่ก็อยากให้ฝึกเยอะๆนะลูกฝึกร้องเพลงให้หลากหลายมากกว่านี้เพลงลูกทุ่งร่วมสมัยด้วยอะไรด้วยก็ต้องฝึกนะลูก นะคะ พยายามต่อไปนะคะวันนี้เก่งมากจ้ะลูก
ขอบคุณค่ะ
น้อง MJ โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
โตขึ้นอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้องเลย จะบอกว่าหนูน่ารักมากลูกน่ารักจริงๆ พูดจาเป็นธรรมชาติแล้วก็ ร้องเพลง พื้นฐานการร้องถูกต้องหมดเลยลูก อาจจะมีตกหล่นเรื่องคำควบกล้ำ นิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องปกติต่อไปอยากให้ MJ ฝึกร้องเพลงที่มันยากและท้าทายตัวเองมากขึ้นนะลูกนะ แล้วก็ออกเสียงให้มันมีพลังมากกว่านี้ เพราะอย่างอื่นหนูทำถูกต้องหมดเลยลูก เสียงดีด้วยเก็บรายละเอียดดีด้วย สู้ต่อไปนะลูกนะผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ไงคุณพ่อ
พาคุณพ่อมาด้วย
พ่อก็เหมือนกัน
นี่ปรบมือกับคุณพ่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ พ่อยังหนุ่มอยู่เลย
เข้าใจละเข้าใจละ
คุณพ่อก็หล่อคุณลูกก็สวย คุณพ่อครับวันนี้เป็นไงผลงานลูกสาว
ก็ถือว่าดีครับใช้ได้ครับ
เขาร้องให้ฟังที่บ้านบ่อยไหมลูกสาวเนี่ย
ก็บ่อยครับร้องทุกวันนะครับ
ทุกวันนะแล้วคุณพ่อร้องด้วยไหม
ครับ ก็ร้องด้วยครับ
ร้องด้วยคุณแม่ร้องไหม
แม่ร้องไม่เป็นครับ
อ๋อมีสองคนพ่อลูกนะฮะ คุณพ่อเขาก็อยากมารายการไมค์ทองคำ8นะฮะ อยากมาร้องเพลง แต่คุณแม่บอกอย่าไปเลย เดี๋ยวไม่มีใครช่วยขายของตัวเอง
คุณพ่อหนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อมาเชียร์หนูด้วยค่ะ ใจหนูก็อยากให้คุณพ่อร้องเพลงบ้างค่ะ อยากให้คุณพ่อขึ้นเวทีประกวดบ้างค่ะ เพราะปกติพ่อหนูทำงานทุกวันและร้านก็หยุดไม่ได้ค่ะ ไหนๆวันนี้คุณพ่อก็มาแล้วอยากให้คุณพ่อร้องเพลงดูค่ะ
อ้าวคุณพ่อพร้อมไหมสักหนึ่งเพลงเพลงอะไรดีคุณพ่อ
พร้อมครับ เพลงล่องเรือหารัก
ล่องเรือหารักเชิญครับ
ล่อง เรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวย สตางค์ เชื่อเถิดนาง พี่นี้รักเดียว ใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเว วา
ว้าว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะคะ ต้องขอปรบมือให้ทั้งคุณลูกและคุณพ่อไปเลยจ้า